โอ้เพิ่นไปคลอดลูกเออเพิ่นได้ยินข่าวอยู่
ไปทอดนี่
ครับ
โอ้ยน้อยจักมันอีหยังเนาะอันนี้ก็ได้เดี๋ยวจะมันถือมันไกลอยู่ว่าจังอยากมานี่แท้
ครับอ๋อก็แม่นอยู่ได้หรอครับ
แต่ว่าข่อยฝันดีอยู่เด้แต่ว่าข่อยตีเอาว่าเป็นจักเทื่อ
ครับ งวดที่ผ่านมาฝันว่าไงแม่
ฝันตั้งแต่หอบเอาตั้งแต่ป่า
อืม
งวดนี้ฝันจั่งซี้เมื่อคืนนี่
ครับ
จักสิแม่นหรือบ่แม่นหรือจั่งใดฝันว่าตั้งแต่บูป่าบูเมืองไป ไปก็ไปเห็นแม่ งูเหลือมตัวทอนี่ลอยมา
ครับ
ลอยบูป่าขวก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 มา แล้วบัดเพิ่นมาพ้ออีแม่ มาพ้ออีแม่แล้วบัดทีนี้จั่งใดจั่งไปเกี่ยวแม่ เลาก็ตายแล้วเนาะอีแม่ก็ได้
อืม ครับ เพิ่นอายุเท่าใดแม่
เพิ่นเป็น85
เพิ่นอายุ85ปี
แล้วมาเกี่ยวลาวเกี่ยวขดเข้าขดเข้าขดเข้าตายกูสิช่วยแม่กูวิธีใดบัดทีนี้กูว่า
ครับ
บาดนี้มันมีผู้ชายผู้หนึ่งมาอีกมาก็ไปเกี่ยวผู้ชายผู้นั้นอีกบาดทีนี้
อันงูตัวเดียวกัน
งูตัวเดียวกัน เกี่ยวเขาใส่กันตายคอหลอบ่ทั้งสองเลยเฮ็ดจั่งใด
ครับ
จั่งว่าเอากูคือฝันจั่งซี้ว่าซั่นกูสิ
ฝันเห็นงู งูใหญ่อยู่บ่แม่
แม่ก็เลยว่าตีมัน97บ่
97โอ้แม่ตีเป็น97แม่นบ่ เก่ามาอีกแล้วแม่เนาะ
จังว่ามันสิมาอีกบ่งวดนี้งวดบ่หั้นบ่เข้าเลยงวดนี้หั้น
ครับ มันมา93แล้ว ได้โชคไปแล้ว
นั่นล่ะ บาดทีนี้ก็เลยไปบัดไปพ้อย่าอีกเดะบัดนี้คันฝันเห็นย่ากับแม่ยามใดมันเป็นเก้าโลด
อืม ครับ
พ่อสิว่าจั่งซั้น ขึ้นก็ฝันเห็นฮอดก็เห็นฮอดย่า
ฝันเห็นยาพร้อม
นี่แหละ ฝันเห็นย่าพ้อ แล้วบัดนี้งูเกี่ยวแม่นี่แล้วถึงตีว่าจั่งใดก็เลยว่า ผู้ลูกไผก็ว่ามัน97บ่ก็ว่า
โอ้ลูกสะใภ้ก็ตีให้แล้ว
โอ้ย
<laughs>
จังว่าโอ้ยซั้นเนาะ
แต่ว่าแม่ตีก็ตีตัวเดียวกับเพิ่นอยู่บ่ครับ97บ่
แม่ก็ว่าจั่งซั้นงูมันก็เป็นเจ็ดแม่นบ่ล่ะผู้เฒ่ามันก็เป็นเก้า97ไปจั่งซั้น
อืม ครับ อืม
เจ้าได้อยู่บ่งานงวดเจ้ามาหาข้อยว่าที่ว่าข้อยมักเก้าเก้ามาแน่นอนแน่นอนได้อยู่บ่นั่น
ว่าแล้วผมก็ได้ตัวลอตเตอรี่นั่นล่ะ <laughs> ผมก็มั่นใจคือแม่ว่าน่ะเก่าเก่าแม่มักเก่าเก่า
โอ้
มันออก93เนาะแม่เนาะ
มันให้เอา93
ครับ
นั่นล่ะ นี่ล่ะก็ว่าก็สิฝันเท่านี้ล่ะลูก
นึกว่าจะได้โชค ครับ อันนี้ฝันเมื่อคืนเนาะแม่
ฝันเมื่อคืนนี่อันนี้
อืม
ฝันว่างูเกี่ยวแม่นี่
ครับ
แม่ก็ตายไปแล้วเนาะกูก็ฝันเห็นทั้งแม่ทั้งย่าแท้งวดนี้เลขก็สิบ่มีเก้าอยู่บ่สิบ่กลับคืนอยู่บ่ว่าซั่นว่า งูมันก็เป็นเจ็ด อีแม่ก็เป็นเก้าแล้วแล้วไปพ้อย่าอีก
ครับ
97บ่ว่า ผู้ใดบ่ว่ามันลูกนั่นล่ะว่ามัน97บ่เพิ่นน่ะว่า
อ๋อ
ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ลูกเพิ่นก็ตีให้เป็น97แม่ก็คิดว่า97คือกัน อันที่ไปเกี่ยวผู้ชายพร้อมบ่
มันน่ะมันมีผู้ชายพร้อมน่ะนะอันหนึ่งก็ได้ผู้ชายนั่นเป็นห้า
ครับ อืม ครับ
บ่เป็นห้าก็เป็นหกมันเป็นจั่งซี้นะว่าเพิ่นแม่เห็นผู้ชายนี่มันไปเกี่ยวผู้ชายนำพร้อมจั่งซี้นะ
ครับ มันอาจจะเป็น 5
คือสิห้าบ่คือสิ 597เออไปจั่งซั้นหรือ 57 5หยังไปซั้นตั่ว
57 ครับ 579
นั่นล่ะแม่ก็คิดว่าจั่งซั้นมันก็มาสองงวดละห้าก็ได้เนาะ
ครับ
ห้าก็มาหาหยัง593แล้วก็มา504อีก
504
เออบาดมันสิมาหาอีกซั้นบ่เพิ่นว่าแม่ว่า
ครับ
มันสิมา597บ่ฮึเพิ่นว่า
ก็บ่แน่มันอาจจะมา5775 5995ก็ได้เนาะครับ
มันสิเป็นไปจั่งซั้นล่ะวะคือ
ครับ
แม่ก็บ่จักความสิว่าเนาะก็จั่งซี้ก็
แล้ว บ่จักความตี
เออก็เห็นแม่ก็มันก็เป็น
ตีไปตามความฝันเนาะแม่เนาะ
เก่าน่ะก็ฝันเห็นแม่กับย่ายามใดก็ได้
ครับถ้าฝันเห็นเพิ่นจะเป็นเก้าอืม
นั่นล่ะ แต่ว่างวดว่างหั้นบ่ฝันเห็นเพิ่นเดะแต่ว่ามักเก้าซื่อจั่งว่ามันเลยบ่เข้านั่นตั่ว
ครับ
นี่งวดนี้ฝันเห็นเลาคักนี่ฝันเห็นงูเกี่ยวพร้อมนี่ย่าก็เห็นบักคักบักแน่ จั่งว่าเอ้า เลขเก้าสิกลับคืนมาอีกแล้วบ่ว่าซั้น นี่ผ่านงวดว่างหั้นน่ะบ่เข้ามักอยู่แต่ว่าหั้นบ่เห็นแม่มันสิเข้าอยู่บ่ก็คิดว่าอยู่กูคือบ่ฝันเห็นแม่กูคักว่าซั้นก็ว่าอยู่
งวด 93ผมบ่มาตามอีกเนาะ
93แล้วโอ๊ยมั่นใจเลย
<laughs> ได้กันเบิดบ้านบ่
เอองวดว่างหั้นน่ะมักศูนย์ว่าหั้น
ครับอืม
มักว่าหั้น มันฝันเห็นแต่ขี้ตมไปได้ปูได้ปลาก็ได้มีแต่ขี้ตมเกลือกกันนะเจ้าของก็ไปเกลือกขี้ตมแต่ฝันเห็นขี้ตมยามใดมันเป็นศูนย์โลดมาพื้นแม่น่ะ
ครับ ครับ งวดที่ผ่านมาน่ะ
นั่นล่ะ งวดที่ผ่านมาน่ะ
แม่มั่นใจศูนย์ แต่งวดนี้แม่มั่นใจตัวใด
มักเก้ากับเจ็ด
มักเก้ากับเจ็ดครับ
มันฝันเห็นแม่ก็สิว่าจั่งซั้นฝันเห็นแม่กับย่า
ถ้าฝันเห็นแม่จะเก้าจะมาบ่แม่
จั่งว่านั่นแหละ
อืม
ก็มีผู้ชายพร้อมน่ะนะเกี่ยวตายพร้อมกันกับ แม่นั่นแหมงูผู้ชายก็มาเกี่ยวเอาทั้งสอง
ครับ เกี่ยวทั้งแม่เกี่ยวทั้งผู้เฒ่าผู้ชาย
เกี่ยวทั้งแม่ทั้งผู้ชายอีกซ้ำนั่นแหม
ครับ รู้จักเพิ่นบ่ผู้ชายเพิ่นน่ะบ่รู้จักเพิ่น
บ่รู้จัก
อืม
ก็เป็นคนรุ่นหมู่เจ้านี่ล่ะ
ครับ
ก็บ่แม่นผู้เฒ่าเดะรุ่นหมู่เจ้านี่ล่ะ
อืม ยังบ่เฒ่าเนาะยังบ่เฒ่าก็แสดงว่าห้า
บ่เฒ่า นั่นล่ะจั่งว่าแม่ว่าจั่งซั้น แม่ก็เลยคิดว่าอยู่สิหามาอีกบ่597บ่เพิ่นว่าคิดว่าน่ะว่าซั่น <laughs>
ถ้าตีสามตัวแม่คิด
เออตีนั่นล่ะตี
5 579 597นี่บ่ครับ
เออนี่ล่ะนี่ล่ะตีไปนี่ล่ะจั่งซี้ล่ะ
อ่ะซอยกันตีเนาะแม่เนาะเป็นความฝันแม่ฝันเมื่อคืนบ่ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
อืม ฝันต่อซ้ำต่อหางเลขเด้อนี่ฝันเมื่อคืนนี่
<laughs> จังว่าสะเอิดลงขึ้นเอากูก็จะมาฝันไปจั่งซี้คือฝันเกี่ยวแม่ว่างูเกี่ยวลาวจั่งซี้เพิ่นว่าฝันเห็นย่าอีกซ้ำหั้นน่ะ
ครับ ตาตัวเดียวฝันแบบบ่เคยพลาดที่เลขเก่าแม่
อืม อืม อืม
ให้เพิ่นไปจับแซวเนาะครับเนาะ
อืม
แม่ได้มักเลขเก่า
อืม
ถ้าฝันแบบนี้
อืม
เลขเก่าจะมาทุกครั้งที่แม่ฝัน
อืมอืมอืม
ผู้ใดมีตัวดีมาจับใส่เก่าเนาะแม่เนาะ
อืมก็เท่านั้นตั่วอืม
ครับ จับสองตัวเพิ่นนำหา
ก็มักอยู่หั้นมักบักคักบักแน่อยู่นั่นบ่ซื้ออันมัก04ว่าหั้น
ครับ
ก็สิว่าจั่งซั้นนั่น ฝันว่าไปดำนาทงเก่า บาดทีนี้อีพ่อเพิ่นเอาควายมาเพิ่นมา
ครับ
คาขาดมาคาขาดมาบัดนี้ควายหัวสุกใส่ขี้ตม อื้อ เลขมีสีนี่มัน04บ่เพิ่นก็ว่าซื่อๆ
ครับแสดงว่าฝันแม่นอยู่ครับอันนี้
หั้นบ่ซื้อก็จัง
ครับ
นั่นล่ะก็เลยว่าควายหัวสุกใส่ขี้ตมมันสิเป็นศูนย์บ่พะนะ04บ่พะเนาะคันบ่ซื้อเพิ่นไปมักตั้งแต่เก่าพู้นว่าหั้นก็ได้มันก็เลยบ่เข้าของมัน
ฝันแม่นอยู่หันบ่เอา
โอ้กู เออฝันแม่นอยู่หั้นว่าเอายังว่ามันตีบ่เป็นก็ยังว่า
ครับ
งวดนี้ก็ว่ามันสิบ่พลาดแล้วคันเห็นย่า
บ่พลาดหรอกนะครับงวดนี้เนาะ
คันย่าก็เห็นย่ากับแม่ ว่าอันสิมาแล้วล่ะเก้านี่ ห้านี่ก็ต้องมีว่าซั่นแม่ก็เลยตีใส่59นี่ล่ะ597ก็หยังนี่ล่ะ
ต้องตีตัวนี้เนาะแม่เนาะ
อืม
เอา
อืม ถือให้ลูกให้เต้าเด้อลูกเอาไปนี่ก็ได้
ครับ
อืม
ว่าใช่แม่6 ล้านเนี่ยผมเสีย24 ล้านผิดพลาดเนาะแม่เนาะ
<laughs>
ต้องมาตรงกันแท้ใจต้องมาตรงกันแท้ผมว่า
อืม <chuckles> แม่เราคิดนำว่าซั่นโตโอ๊ยลูกกูบัดสิว่าให้กูล่ะเนาะมันเพิ่นเข้าตั้งแต่เก่าเนาะเพิ่นว่า มันไปออก93พู้นเนาะกูมัก99ว่าซั่น อืม ลูกก็ซื้อซื้อชาติซื้อชาติก็บ่ซื้อนำเขาเดะ
ครับ93เนาะแม่
เออ บักอยู่เมืองนอกพู้นบักลูกชายมันก็ได้คือกันเมียมันก็ได้
ปาด
อืม
เพิ่นได้เด็กนำโชคมาคักเนาะ
อืม แม่เพิ่นนำไรนำแต่92 92ได้ล่ะมันออกมื้อวันที่22ซื้อนำแหน่ล่ะ92เพิ่นว่า
ครับ
ธรรมชาติมันไป 93 อืม
ขึ้นแต้มหนึงอีก เอางวดนี้ขอให้ตรงๆเด้อแม่เด้อ
อืมอืมอืม
คิดว่าบ่พลาดนะแม่ฝันถึงเห็นแม่
อืม อืมนั่นล่ะฝันเห็นแม่กับย่าอยู่แต่เขาบ่พลาดนะเว้ย
ครับ ครับ
อืมคันเห็นเพิ่นยามใดมันมีเก้าโลดแม่ก็สิว่าจั่งซั้นฝันเห็นย่ากับแม่นี่ยามใด
ฝันต่องวดพร้อมต่อหางเลข
อืม
ส่วนมากฝันต่อหางเลขก็มีความแม่นยำเลยครับ
อืม แต่ว่าโอ้ยถือ ทานเด้อลูกเอ้ยซั่นดอก จั่งใดจั่งสิ ซื้อ9009ก็มาซื้อ30เนาะ จั่งใดจั่งไปออก04ล่ะซั่นบัดนี้มันมาออก504ล่ะโอ๊ยมึงเอา4ไว้หนังหน้ามึงก็บ่ไว้มึงแทนที่มึงสิลง405เนาะซั่น
ครับ <laughs>
ก็ไว้กูให้กูได้เนี่ยก็ไคซั่นดอก
ฝันแม่นอยู่เนาะเอาเป็นเนาะถือว่าเขายังบ่มีโชคแม่บ่เป็นหยัง
อื มบ่มีโชคก็ง่ายๆโลด
ครับ เอางวดนี้ละสิมีโชค
มันงวดมันเข้าอยู่เลขเข้าอยู่แต่ว่าเจ้าของเอาบ่เป็นเนาะเห็นเนาะซั่นดอกฝันมาตั้งแต่ใดมีแต่ใดกับใด
ครับถือว่าฝันแม่นอยู่เนาะแม่เนาะ
ได้กิน อืม
ถือว่าฝันแม่นเด้อันนี้ตีความฝันกับ
อืม อืม
ตรงอยู่ แต่แม่เน้นๆเนี่ยแม่เน้น7997นี่เนาะแม่เนาะ
อืมอืม
ถ้าตัดสองตัวก็สิเน้นตัวนี้
อืม อืม
มันเคยฝันแบบนี้เคยมาตัวนี้เนาะแม่เนาะ
อืมนั่นล่ะก็ว่าจั่งซั้นน่ะ
ครับ แม่มาแต่ไสเมื่อกี้
มาแต่ไปเรือนร้างเขาเจ้าไปห่อข้าวต้ม
อืม ครับ
ไปห่อข้าวต้มช่วยเขาเจ้า
เพิ่นอายุเท่าใดแม่
บ่แม่น47บ่
47
นั่นล่ะแม่ก็ซื้อแม่47 สิแม่ก็หยอดอยู่เอ
ครับ อายุของผู้เสียชีวิต
อนั่นล่ะ
อายุยังเหลือน้อยๆอยู่เนาะครับเนาะ
อายุน้อยๆตัวความสร้างความแปลงเขาก็ได้
ครับ
อืม
41 ปี
อายุ อายุก็47
โอ้47
อายุก็47ฝาโลงน่ะ72
ฝาโลงอ่ะ72 เปิดเบิ่งแล้วบ่ครับ
อืม 172นั่นว่า
<laughs> อ๋อเห็นแล้วแม่นบ่เพิ่นเขียนไว้แล้ว
อืม นั่นล่ะ
ครับ
อืม
เอาเลขความฝัน
บ้านนี้มื้อนี้มันมาไต่เด้บัดนี้ในบ้านผู้เฒ่า
ครับ
โอ้ยบ่ขยะขยายจักเทื่อ
สอง สองศพสอด
อืม บ้านนี้ก็มีผู้หนึ่งอีกเดียวมันสิเป็นสามพุ่น
ครับ
เบิ่งอยู่นี่
ยังสะลออยู่ผู้หนึงอีก <laughs> ครับ
จ้ะ นาย เอาโซๆมันหวานนะลูกเด้อ
เอาความฝันของ ครับ
เออ
เอาเป็นตัวเลขความฝันของคุณแม่สอนนะครับคุณแม่สอนปกติจากความฝันนะครับมันตีเป็น3ตัวคือ597นะครับให้ตัดวินวิน2ตัวเด้อครับเด้อ5775 9559 7997ที่เน้นๆแม่เพิ่นมัก7997เพราะว่าแม่ฝันแบบนี้จะเป็นตัวนี้แม่เพิ่นบอกนะครับ
อืม ให้ทานเด้
ครับ
อ
ปกติคุณแม่ก็เป็นคนฝันแม่นอยู่นะครับ
อืม มันตีเอาว่าเป็นจักเทื่อ
พิจารณาไว้เนาะแม่เนาะเพื่อโชคดีมีโชคลาภ
แม่นตั่ว
ครับ
มันสิบ่เข้าจักเทื่ออยู่บ่จังว่าหั่น
ครับ <laughs> ลุ้นอยู่เนาะแม่เนาะ งวดเมื่อกี้ฝันได้0440เขาบ่เอาซะ
อื ม
<laughs>
คันไปซื้อตัวอื่นพู้นแหล้ว
ครับ
ก็ตีเจ้าของตีอยู่ได้ว่าโอ๊ยเลข40บ่ก็ว่าอยู่เดะหั้นบ่อั่นหั้นบ่ซื้อ